แล้วก็มีปลาทูหอมทอด แล้วก็มีดอกกระเจียว น้ำพริกปลาร้าราดพริกป่นนะคะ แซ่บ <laughs> บอกเลยว่าแซ่บ อันนี้มิ้นใส่ข้าวคั่วหอมมาก ข้าวคั่วมิ้นคั่วเอง สวัสดีค่ะ วันนี้มากินนี่เลยเห็ดผึ้งใบยะนางค่ะ แล้วก็มิ้นใส่ยอดคอนแคนลงไปด้วยนะ พอดีมันเหลือ ใครรู้จักยอดคอนแคนบ้าง มันอารมณ์คล้ายๆกินเหมือนหน่อไม้อะค่ะ แต่มันเป็นยอด ต้นมันจะคล้ายๆต้นวาสนา มันคล้ายๆต้นวาสนา คล้ายๆต้นอ้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นช่วงยอดของมัน แล้วก็อันนี้ผักกาดดองค่ะ ไปกินกันเลย ไม่เมาท์มอยละ หิวข้าวมาก อันนี้อร่อยมาก คอนเฟิร์ม ดอกใหญ่มาก เห็ดผึ้งเขาจะมีรสชาติแบบเป็นเอกลักษณ์นะคะ อร่อย อันนี้มิ้นหาเองนะคะ เมื่อปีที่แล้วค่ะ มิ้นไปที่สวนที่พี่ที่มิ้นรู้จักนะคะ ก็ไปหามา แล้วก็แช่ฟรีซไว้ นึ่งแล้วก็แช่ฟรีซไว้ค่ะ ดอกกระเจียวไปต้มอร่อย อันนี้ขี้เกียจต้มละ รีบ <laughs> วันนี้เน้นกินอันนี้นะคะ บางคนถามคลิปที่เรามันกินเห็ดโคนใช่ป่ะมีคนถามว่ามีขายไหมไม่มีนะคะไม่มี ต้องซื้อช่วงฤดูของมันแล้วก็เอามานึ่งแล้วก็เก็บแช่ฟรีซไว้ อันนี้ก้านมัน หอมใบอันนี้มากเลย หอมข้าวคั่วแล้วก็ใบแมงลักค่ะอร่อยมาก ดอกกระเจียวแก่ ซื้อมาหลายวันละ ดอกกระเจียวเอาไว้ต้มกินว่ะ เอาไว้ก่อน ปลาทู ขยำข้าว กินแบบก็เหงื่อแตกไป เดี๋ยวจะกินเล่นให้หมดเลยคนเดียว <laughs> ไม่มีใครกินเป็นสักคน คนเห็นดอกใหญ่ๆแล้วเขากลัวไง ดอกใหญ่มาก กรอบมากดอกจะกรอบค่ะ เห็ดผึ้งหนุบหนับมาก ตอนแรกจะกินกับต้มกระเจี๊ยบ เปิดไปเจอ เห็ดผึ้งก็เลยกินเห็ดผึ้งดีกว่า กินไปเหงื่อแตกไปมิ้น อากาศร้อนมาก แล้วเวลาถ่ายคลิปนะเปิดแอร์ก็ไม่ได้เสียงดัง เหมือนพายุเข้าอะ <laughs> เวลาเปิดแอร์ ขณะวันนั้นลูกมิ้นดูทีวีใช่ไหม มิ้นให้เปิดเสียงเบาที่สุดนะ ขณะแล้วก็มิ้นถ่ายคลิปใช่ป่ะ โอ้โห เสียงทีวีดังมาก งง ทำไมดังขนาดนั้น กินก้านมัน เอา กรอบมาก เห็ดผึ้งใบยะนางใส่ยอดคอนแคนค่ะ ยอดคอนแคน ยอดคอนแคน มิ้นใส่ ต้มน้ำใส่ใบยะนางใส่น้ำใบยะนางใส่หอมแดง ใส่พริกสด ใส่ตะไคร้ใส่น้ำปลาร้าใส่ ผงซุปค่ะ แค่นี้อร่อยเลย โอ้ย โอ้ย แต่ จริงๆนะมิ้นท์อะมีปลาทูตัวเดียวแล้วก็ มีซุปกระเจี๊ยบแค่นี้มิ้นก็กินได้ละค่ะ เห็ดกรอบมาก มิ้นไม่รู้ว่าสูตรอีสานแท้ๆเขาใส่ข้าวคั่วหรือเปล่านะอันเนี้ยพอดีมิ้นคั่วข้าวเหนียวไว้แล้วก็มิ้นอะ ตำไว้เพื่อที่จะเอาไว้ทำแบบพวกเวลากินแบบพริกน้ำปลาอะไรเงี้ยค่ะ มันเหลือมิ้นก็เลยเทใส่เลย มีอยู่นิดเดียว พอชิมปุ๊บ หอมเลยอะ นี่ ดอกเห็ดผึ้งนี่คือแบบ ทุกคน เห็นเนื้อไหมคะ มีความแบบกรุบกรับมาก เหมือนกินอะไรรู้ป่ะเหมือนกินหอยเป๋าฮื้ออะอย่างนั้นเลยอร่อยมาก จะบอกว่าเผ็ดมากเลยนะ มิ้นใส่พริกขี้หนูเขียวค่ะ มองไม่เห็น มันไม่เหมือนพริกสีแดงไง เวลาเราใส่ไปมันจะเห็นใช่ปะ อันนี้คือเป็นสีเขียวมองไม่เห็น กลมกลืนไปกับใบย่านาง ดอกนี้น่ากินมาก ยั่วค่ะทุกคน นี่ เหมือนหอยเป๋าฮื้อมากอะจริงๆ กรุบกรับมาก มิ้นจำได้เลยสมัยก่อนใช่ไหม สมัยมิ้นเรียนประมาณ ปวส. สมัยนั้น ต้องไปฝึกงาน ไปฝึกงานที่ นั่นแหละ เคยไปฝึกงาน แล้วทีเนี้ย ไอ้ที่หอที่เขาให้พวกมิ้นอยู่อะค่ะ มันจะเป็นแบบ มันจะมีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะ แล้วก็มันจะมีพวกใบไม้ที่แบบต้นหล่นจากอันเนี้ย ต้นไม้ใหญ่อะค่ะ ทับถมทับถมใช่ไหม แล้วตอนเช้าอะพวกมิ้นก็แบบจะไปฝึกงานใช่ปะ ก็เดินออกไป เชื่อไหมว่าไอ้เห็ดผึ้งเนี่ยเต็มเลย มันขึ้นแบบอยู่ใต้ต้นไม้อะ แล้วทีนี้พวกมิ้นก็แบบว่า คิดว่ามันเป็นเห็ดผึ้งอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าไปบอกคนงานที่พวกมิ้นฝึกงานนั่นแหละ ก็บอก อุ้ย เห็ดไอเนี้ย คนกินไม่เป็นอะเมา ดู คือแบบเขาบอกกินไม่เป็นอะเมา เขาอาจจะต้องเก็บไป แล้วก็แบบต้องไปแบบทำให้แบบว่าพิษมันหายอะไรเงี้ย ถึงจะกินได้ โอ้โห แบบโคตรโกหกเลยอะจริงๆ ไม่แบบไม่บอกเราเลยว่ามันแบบมันเป็นเห็ดที่แบบ <laughs> มีมูลค่ามากเลยอะจริงๆ แล้วเราก็เป็นเด็กอะเนาะ ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยว่าแบบเห็ดผึ้งคืออะไร เราเห็นว่าดอกมันใหญ่อะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่าต้องเป็นเห็ดผึ้ง ต้องน่าจะเป็นเห็ดพิษนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ มันเหมือนเห็ดพิษอะ เพราะว่าดอกมันใหญ่มาก มิ้นยังไปเด็ดเล่นแล้วก็เอามากางร่ม แบบมันใหญ่อะ มันใหญ่แบบมันเป็นกระด้งเลยอะ พวกดอกเล็กๆอะไรอย่างงี้ก็มี โอ้โห แบบคนนั้น พอตอนเย็นพวกมิ้นกลับมาใช่ป่ะ ตอนเช้าไปฝึกงานใช่ป่ะ ไปบอกเขา แล้วเขาก็บอกอย่างงู้นอย่างงี้อะไรเงี้ย พวกมิ้นก็เออเอออะไรเงี้ย เออออะไรเงี้ย พอตอนเย็นกลับมาคือหายเกลี้ยงค่ะ ไม่เหลือเลยค่ะ หายเกลี้ยงเลยค่ะ เห็ดพิษหายเกลี้ยง <laughs> คือแบบเสียดายมาก ทุกวันนี้มิ้นยังแบบโห แบบเสียดายอะ แต่อย่างว่าตอนนั้นอะไปฝึกงาน ไม่มีที่ทำกิน ไม่มีแบบ ถึงเก็บไปก็คือแบบไม่มีหม้อหายกระทะอยู่ดี เขาน่าจะมีน้ำใจสักนิดเนาะเอามาให้เรากินสักถ้วยอะไรเงี้ยเอาไปแล้วอะ ถ้ามันเป็นเห็ดพิษนะมันคงไม่หายไปทั้งแบบทั้งกออย่างเงี้ยหรอก เซ็งเป็ดเลยอะ <laughs> ตอนนั้นอะ ตอนนั้นมิ้นยังพูดกับเพื่อนเลยมิ้นบอกว่ามิ้นเป็นคนที่ชอบกินผักอะไรอย่างงี้อยู่แล้วมิ้นบอกอุ้ยถ้าไม่ใช่เห็ดผึ้งนี่มันคงจะกรอบนะดูเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย มิ้นบอกทำไมพวกเห็ดพิษอะมันจะดูน่ากินกว่าเห็ดแบบที่มันกินได้อะไรเงี้ย ยังพูดกับเพื่อนเลย สุดท้ายแล้ว มันก็หายไปจาก <laughs> ใต้ต้นไม้ นี่ ยอดคอนแคนนะคะเห็นไหมสีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วมิ้นซื้อไว้หลายวัน หวาน กินก้านมัน ก้านเห็ดผึ้ง ไม่ไหวละอิ่มอะ <laughs> กะจะกินเล่นเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยกิน ตอนกลางวันค่ะโอเควันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ